แรงบันดาลใจที่คุณมดเนี่ยเริ่มมาทำเป็น content creator เนี่ยครับคืออะไรครับ
จุดเริ่มต้นเริ่มจากอย่างนี้ครับ ก่อนหน้านี้ผมเป็นผู้สอนผู้ให้ความรู้ด้านการตลาด มีความเชี่ยวชาญด้านการทำตลาดออนไลน์ แล้วเราก็เป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ตลอด เขาก็เลยให้เราเนี่ยเป็นวิทยากรบรรยายในองค์กร พอช่วงโควิดเนี่ยมีน้องในที่ทำงานเก่ามาเล่าให้เราฟังว่าพี่มดสนใจทำ TikTok ไหมเนี่ยมีคนจีนบินมาจากต่างประเทศมาทำ TikTok เขาเล่าให้เราฟังเรื่องของธุรกิจบน TikTok ละกัน เขาเปิดโต่วยินให้เราดูก็สงสัยว่าอ้าว TikTok ทำไมในไทยกับในจีนมันคนละแบบกัน ปรากฏว่า TikTok ในนู้นนะมันเป็น live commerce เทียบเท่ากับ commerce ใหญ่ๆในนั้นเลย เราก็เลยขอเสนอตัวเนี่ยทำช่องในไทยให้เขา พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มมีคนรู้แล้วว่าเราทำช่องได้ ก็มีธนาคารแห่งหนึ่งติดต่อเราไปสอน พอสอนจบวันนั้นเนี่ยธนาคารเขาแจ้งว่าไปได้ไหมให้เปิดช่องนึงเพื่อเอาไว้สอน SME ที่มาเรียนกับเรา ผมก็เลยตั้งชื่อว่าพ่อมด TikTok
ช่วงเริ่มต้นที่พอมาเป็นครีเอเตอร์จริงๆอะครับอะไรยากลำบากที่สุดอะครับช่วงนั้น
สำหรับผมเวลาทำงานเนี่ยผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ความยากหรือง่าย แต่มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องก้าวผ่านช่วงแรก ๆ ไปให้ได้ ช่วงแรกผมเจออะไรบ้าง ตอนออกจากงานที่เก่ามา เพื่อนก็จะถามว่าจริงเหรอ มึงจะถ่ายด้วยมือถือแล้วเขาจะรับงานมึงเหรอ คลิปละ 300-400 บาท มันจะได้อะไร คนก็มองว่า TikTok ทำช่วงแรกมันไม่ได้เงิน เราก็ไม่มีรายได้ ช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองครับ เพราะว่าเราไม่มีชื่อเสียง เราก็ต้องเริ่มจากเนี่ยการเก็บประสบการณ์ ตอนแรกเหนื่อยเราก็ได้เงินน้อย แต่ก็สู้ช่วงแรก ๆ มา ตั้งแต่ทำ TikTok มาเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ยากนะ เราต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ว่าเฮ้ยเรื่องนี้คือเราไม่รู้วิธีการแก้คำว่ายากคือเรียนรู้มัน เมื่อไหร่ก็ตามเราหาความรู้จากสิ่งนั้นเนี่ยเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาพอเราทำเรื่องยากเป็นเรื่องธรรมดาเราทำบ่อยๆมันจะกลายเป็นเรื่องที่เราชำนาญครับ
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครับที่ทำให้พ่อมด TikTok อยู่ดีๆก็มีชื่อเสียงขึ้นมาครับ
สำหรับผมนะผมว่าผมขยันผมตั้งใจจริงๆเราจะทำมันให้ประสบความสำเร็จนะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าแต่เราใส่เต็มร้อยก่อนหน้าผมมีคนทำช่องถ่ายรูปมาก่อนเวลาเข้ามาในแพลตฟอร์มที่มีคนทำอยู่แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญของผมคือผมจะเรียนรู้จากเขา
มีคลิปที่เปลี่ยนชีวิตเลยไหม
มีวันนั้นนะผมสอนเรื่องเส้น grid กับจุดตัด9ช่องเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันขึ้นมา 60,000 วิวผมตกใจเลยนะพอผมมีคลิปไวรัลปุ๊บเนี่ยผมรู้เลยว่าเนี่ยคนดูเขาชอบสไตล์นี้ผมก็เลยถอดบทเรียนตัวเองจากคลิปนั้นนะครับทำแบบนั้นซ้ำอีกซ้ำอีกครับจนกระทั่งมันเกิดไวรัลคลิปตลอดครับ
เราเปลี่ยนไหมเราแบบหลงตัวเองไหมเราดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ต้องบอกตรงๆว่ามีบ้างไม่ใช่ว่าโอ๊ยผมไม่เลิงครับเป็นไปไม่ได้แต่ผมอาจจะมีข้อหนึ่งในใจก็คือระลึกเสมอว่าเฮ้ยเราดังได้เราก็ดับได้เหมือนกันนะเราจะเห็นว่าคนยุคนี้หลายๆคนในโลกโซเชียลครับดังเร็วก็ดับเร็วเราต้องระลึกไว้เสมอเลยครับว่าเราดังมาเนี่ยที่เราเป็นแบบเนี้ยเพราะเรามาจากคนดูดังนั้นเวลาเราเจอคนดูข้างนอกเนี่ยขอถ่ายรูปผมจะมาถ่ายเลยให้เกียรติคนดูเหมือนที่คนดูเขาให้เกียรติเรา
เมื่อกี้คุณมนเล่าเรื่องการแกะตัวตนที่คนดูชอบมาเป็น personal branding อยากให้แชร์เรื่องนี้นิดนึงครับ
อย่างนี้ครับสิ่งที่คนในออนไลน์ชอบเราเนี่ยเขาชอบความเป็นตัวเราเขาไม่ได้ชอบความ fake เขาไม่ได้ชอบความ perfect คุณอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยคุณเล่นเป็นตัวเองศิลปินอยู่ในทีวีเนี่ยเขาเล่นตามบทเพราะฉะนั้น key สำคัญของการสร้างตัวตนคือคนดูเขาอยากเห็นคุณเป็นตัวเองเขาไม่ได้อยากเห็นคุณเป็นคนอื่นเราต้องค้นหาให้เจอครับว่าตัวเราเองเนี่ยเรามีประโยชน์กับคนดูเรื่องอะไรให้ความสุขไหมให้ความบันเทิงไหมให้ประสบการณ์ที่ดีไหมหรือให้ข่าวสารข้อมูลเราเกิดมาหนึ่งชีวิตเนี่ยเราต้องมีประโยชน์อะไรกับใครหนึ่งเรื่องแน่ๆเราหาสิ่งนั้นให้เจอครับ
เนื้อหาการสอนถ่ายรูปอะครับบางทีมันไม่ได้สั้นเหมื มันมีความยาวความยากของมันเนอะเราวางแผนในการทำคอนเทนต์อย่างนี้ยังไงอะครับ
ครับ วิธีการวางแผนทำคอนเทนต์ผมเนี่ยผมจะเลือกใช้กับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันครับผมจบด้าน marketing ผมมาแค่ชอบกล้องชอบถ่ายรูปเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าผมถ่ายรูปเก่งขนาดตากล้องมืออาชีพไหมคำตอบคือไม่ใช่แต่ผมเนี่ยมีทักษะหนึ่งผมสามารถพูดสั้นแล้วให้คนเข้าใจด้วยการอธิบายได้หลายคนชอบถามว่าเวลา1นาทีจะอธิบายให้คนเข้าใจได้ยังไงคำตอบก็คือต้องพูดให้น้อยคำแต่เข้าใจให้มากเรื่องเวลาผมทำคลิปคำไหนตัดได้ผมตัดสมมติผมพูดไปแล้วประโยคนี้ผมจะถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยมดนายพูดให้สั้นกว่านี้แต่เข้าใจเท่าเดิมได้ไหม
เราไม่ได้เป็นช่างภาพแล้วเราไปสอนถ่ายภาพอย่างเงี้ยมีดราม่าเกิดขึ้นมาว่าเอ้ยคุณมดสอนผิดว่า
ครับ มีครับก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเราไม่ใช่ตากล้องคือเวลาเราผิดเราต้องยอมรับนะครับแต่เราไม่ใช่ว่าเราผิดแล้วโอ๊ยฉันมีผู้ติดตามตั้งเยอะเธอมาดราม่าใส่ฉันทำไมแล้วเวลามีดราม่าเกิดขึ้นเนี่ยผมทักไปขอโทษเลยผมไม่รอผมก็จะบอกเลยเอ้ยอันนี้ผมผิดครับผมแก้ไขยิ่งใหญ่เราต้องยิ่งตัวเล็กครับดังนั้นเวลามีดราม่าอะไรเนี่ยผมจะถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดไหมถ้าเขาติเพราะความไม่ชอบใจผมจะทำเหมือนไม่เห็นแต่ถ้าเกิดเรื่องนั้นมันติแล้วเอ้ยจริงว่ะเราไม่ควรทำแบบนั้นเนี่ยผมก็จะขอโทษเขาแล้วก็แก้ไขปรับปรุงครับ
สมมติคุณมดขึ้น Timemachine ย้อนเวลาไปได้ช่วงไหนช่วงหนึ่งของชีวิตแล้วจะทำให้พ่อมด TikTok ประสบความสำเร็จมากกว่านี้อยากย้อนไปบอกตัวเองช่วงไหนครับ
อยากย้อนกลับไปบอกช่วงที่ออกจากงานที่เก่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ผมลังเลมากๆเพราะว่างานที่เก่าเราเนี่ยรายได้เราก็ดีตอนผมเริ่มต้น TikTok เนี่ยผมวัย38มันก็เป็นช่วงเวลาของคนเกือบจะวัยกลางคนแล้วอะครับแต่เราจะทิ้งรายได้6หลักมาทำแบบว่าถ่ายวิดีโอคลิปละ300ผมอยากจะเดินไปตบบ่าตัวเองนะแล้วบอกว่ามดมึงไม่ต้องกลัวหรอกมึงมีความสามารถอย่างเงี้ยเงินทองมันอยู่ในอากาศเว้ยมึงเชื่อกูเนี่ยอนาคตมึงทำสิ่งนี้แหละแต่ขอให้มึงเนี่ยคิดมีกลยุทธ์นะมึงตั้งใจทำนะ
คลิปละ 300 ทำคอนเทนต์ TikTok มาหลายปีมากเลยครับมีช่วงที่เรารู้สึก fail รู้สึกอยากยอมแพ้อะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ยอมแพ้ไม่มีครับแต่ fail มีตลอดเราไม่รู้เลยว่ายอดวิวเป็นเท่าไหร่เราไม่รู้เลยว่าคลิปนี้จะไวรัลหรือเปล่าผมเคยไปสัมภาษณ์พี่ CK คุณ CK บอกว่าเฮ้ยมันอยู่ที่ value นะมันไม่ได้เกี่ยวที่ยอดวิวแต่สมมติคุณสอนทำคลิปคนทำ CPR ปั๊มหัวใจหรืออาหารติดหลอดลมคนดู400วิวแต่ถ้าเกิดใน400วิวนั้นเนี่ยมันดันช่วยชีวิตคนหนึ่งคนได้ในเชิง value มันมหาศาลมากเพราะฉะนั้นการตัดสินคลิปเนี่ยเราไม่สามารถตัดสินได้จากยอดวิวมันอยู่ที่ว่าคลิปของเราเนี่ยมันไป inspire ใครมันไปเปลี่ยนชีวิตใครหรือเราได้ให้คุณค่าสิ่งนั้นกับใครหรือเปล่า
เราแบ่งเวลายังไงครับ
ผมเป็นคนทำงานตามตารางงานจะไม่ออกนอกตารางไม่ออกนอกแผนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะจัดเวลาเลยว่า1เดือนถ่ายคอนเทนต์กี่วัน1เดือนถ่ายคลิปสปอนเซอร์กี่คลิป1เดือนมีวันหยุดเท่าไหร่มันจะมีตารางงานชัดเจนเลยครับยิ่งเวลาเราน้อยเราต้องยิ่งจัดเวลาถ้าเวลาเราเยอะไม่ต้องจัดหรอกครับ
ในฐานะที่เราเป็นคนอายุ40บวกเราอยากบอกอะไรกับคนที่อายุยังไม่ถึงบ้างครับ
ก็อยากจะบอกคนที่นั่งฟังรายการนี้อยู่นะครับว่าอนาคตมีสิ่งดีๆรอเราอยู่นะครับผมชอบดูหนังเรื่อง Back to the Future ไม่ได้อวยรายการนี้นะครับแต่ผมเป็นคนที่ชอบดูจริงๆผมเชื่อว่าเราเปลี่ยนอนาคตได้จากปัจจุบันเราเปลี่ยนอดีตไม่ได้ครับผมเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำออกไปแล้วมันส่งผลถึงอนาคตดังนั้นเนี่ยถ้าเรามั่นใจในปัจจุบันไม่ต้องกังวลกับอนาคตครับอนาคตเราดีแน่นอนครับ